วันศุกร์แสน แสนสุข ครั้งที่ 21 โครงการวันศุกร์แสน แสนสุข เป็นโครงการสร้างมหาทานบารมี โดยปรารภพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระผู้ปราบมารที่ท่านเกิดวันศุกร์ หากท่านยังมีชีวิตอยู่ วันนี้ท่านก็จะอายุ 140 ปี 5 เดือนกับอีก 11 วัน วันนี้ลูกสามเณรที่จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 4 รูป ได้มากล่าวคำถวายภัตตาหารและจตุปัจจัยไทยธรรม และคณะท่านเจ้าภาพอีกจำนวนหนึ่งได้ถวายปัจจัยร่วมบุญค่าภัตตาหารแด่คณะสงฆ์บนสเตจ ก่อนรับพรพระก็น้อมบุญนี้ถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเพื่อบูชาธรรมท่าน ทำให้ท่านแต่ได้ที่เรา ท่านจะนำบุญของเราไปกลั่นแก้ไข ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น และทับทวีให้มากกว่าเดิม จากนั้นก็ส่งกลับมาที่เราอีกที บุญของเราก็จะเพิ่มขึ้นทั้งคุณภาพและปริมาณ ด้วยอานุภาพและความกรุณาของท่าน ขอบคุณและอนุโมทนากับเจ้าภาพทุกท่านที่ได้สละปัจจัยร่วมบุญโครงการสุขแสนแสนสุขครั้งที่ 21 ทุกท่านสามารถร่วมบุญโครงการวันศุกร์แสนแสนสุขได้เต็มกำลังศรัทธา ตามเลขที่บัญชีที่ส่งมาให้นี้ ขออานุภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร จงคุ้มครองรักษาท่านเจ้าภาพและผู้ร่วมอนุโมทนาทุกทุกท่านจ้า